ไปทุกคน ย่างไปเบิ่งกันว่าแม่ย่าลาวเฮ็ดหยังปะไว้ให้กินเนาะมื้อนี้นะ ไปเปิดเบิ่งกะ โอ้ บ่มีแนวเป็นตาแอนอยากจักอันเลยทุกคนเอ้ย อาหารลาวก็เฮ็ดแต่สองสามอย่าง คันมื้อใดลาวเฮ็ดอาหารน้อยนะ ลาวสิเฮ็ดแกงหลายเนี่ย แกงที่แอนเปิดอยู่นี่นะทุกคน ไปทุกคน ไปเปิดเบิ่งหม้อหุงข้าวหั้นอีกว่ามันแม่นหยัง แม่นอันนั้นทุกคน อันเอาะปลาใส่เต้าหู้หั้นนะ อันนั้นแอนแฮงบ่กินเลย กินแอนก็กินแต่ปลา แบบว่าคันมื้อใดเฮ็ดอาหารน้อยหั้นนะ เขาจะเน้นกินแกงหลายก่อนซี้นะทุกคน แต่ว่าแอนพัดกินนำเขาบ่ได้ซี้นะ แอนก็เลยว่าไปเปิดเบิ่งตู้เย็นก่อนนะ สิได้ว่ามีแนวเป็นตาเฮ็ดกินบ่ซี้นะ เว้าไปเว้ามาก็เลยลิ้นพันกันอีกแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> ไปเปิดเบิ่งก็เห็นอันเห็ดที่แอนจ่งไว้หั้นแหละทุกคน ที่แอนว่าสิจ่งไว้เฮ็ดแกงหั้นนะทุกคน จำได้บ่ แอนก็เลยว่า โอ้ ไปเฮ็ดแกงกินก่อนนะซั่นเด้ แล้วก็หมากอีเลดเฮาก็ยังอยู่ซี้นะ คนไทยเขาเอิ้นหมากกระเจี๊ยบบ่ แม่นบ่ ก็หั้นล่ะทุกคน แอนก็เลยว่า โอ้ สิแกงเห็ดกินซั่นเด้ อาหารเขาเจ้าหั้นแอนบ่กินจักอย่างดอกซั่นเด้ แอนสิเฮ็ดแกงเห็ดกินเอาซั่นเด้ ก็เลยว่าเอาหงเห็ดมาเปิด ก็สิได้แต่เห็ดนางฟ้านางลม เห็ดนางลมกับเห็ดอันที่แอนว่าหั้นแหละทุกคน แล้วก็หมากอีเลดหรือว่าหมากกระเจี๊ยบนี่ แอนก็สิมาเกียมตัดหัวตัดหาง หมากอีเลดนี่แอนก็สิเฮ็ดตัดเคิ่งหนึ่งแด่ แล้วก็สิเอาใส่เป็นหน่วยแด่ซี้นะทุกคน ลองเบิ่งซั่นเด้ เอาใส่เป็นหน่วยกับตัดเคิ่งหั้น มันสิแบบใดมันสิแซ่บกว่ากันซี้นะ หลังจากที่เฮาตัดหัวตัดหางเห็ดแล้วแล้ว เฮาก็เกียมมาล้างได้บัดนี้นะทุกคน ล้าง แอนก็สิล้างหมากอีเลดนี่ก่อน หมากอีเลดนี่ก็คันนานเฮ็ดกินนี่ก็สิเน่าปะแล้วทุกคนเอ้ย บางเทื่อนะแอนซื้อมาไว้ตู้เย็นอยู่แต่ลืมเด้ทุกคน แบบว่าลืมว่าตัวเองซื้ออันแนวกินมาไว้ตู้เย็นซี้นะ แล้วลืมแล้วก็แล้วเลย แล้วก็เน่าแล้วมันนี่นะ บางเทื่อก็บ่ทันเน่า บางเทื่อก็แม่ย่าลาวทวงซี้นะ ลาวมาถามว่า อันนี้เอาบ่ เอาบ่เอาแล้วบ่ซี้นะ เอาหรือบ่เอาซี้นะ แอนก็ โอ้ ลืมซั่นเด้ นั่นล่ะทุกคน แล้วนี่เฮาล้างเห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้เฮาก็สิอยากล้างดีๆ แด่เด้อทุกคน ที่จริงมันก็บ่เปื้อนหลายดอก แต่ว่าอยากล้างให้มันสะอาดดีๆ หั้นนะ แกงเห็ดมื้อนี้แอนก็บ่ได้แกงหลายเด้อทุกคน เห็ดที่แอนเหลือหั้นมีสามอย่างหวา มีเห็ดเข็มหั้น แล้วก็เห็ดนางรมหั้น แล้วก็เห็ดอันโตนั้นหั้นแหละ แต่ว่าแอนสิแกงแต่เห็ดโตนั้น แล้วก็เห็ดนางรมหั้น เห็ดเข็มแฮบ่แกง แอนสิแกงแบบน้ำน้อยๆ น้ำออเจาะหั้นนะทุกคน แกงเห็ดแบบน้ำออเจาะหั้นนะ คือสิแซ่บดีซี้นะ แอนแกงเห็ดเทื่อนี้แอนบ่ใส่ข้าวเบือเด้อ แอนแกงแต่ละเทื่อละแบบว่ามีแต่ใส่ข้าวเบือซี้นะ แอนว่าลองบ่ใส่ข้าวเบือเบิ่งดูซั่นเด้ บางเทื่อมันแซ่บกว่าซั่นเด้ ก็นั่นล่ะทุกคน หลังจากที่เฮาล้างเห็ดปะไว้แล้วแล้ว แอนก็สิออกมาเก็บผักอีตู่ไปใส่อันแกงเห็ดเฮาแหละทุกคน กับอันหัวสิไคหรือว่าตะไคร้หั้นนะ มาเก็บผักอีตู่ อันแม่ตู้อันอยู่ข้างบ้านนี่ลาวก็ย่างมาเบิ่ง ก็เป็นพี่น้องเดียวกับเขาหั้นแหละ เพิ่นย่างมาเบิ่งอันผักอีตู่กับบัวละพาหั้นนะทุกคน เขาบ่เคยเห็น เขาบ่เคยกินเด้ คนจีน แล้วก็สิว่าแม่นแม่นหยังเขาคือกินซี้นะ สิว่าซี้ล่ะ ลาวเห็นอันแอนเทื่อใดนี่ โอ้ ลาวสิยิ้มใส่ดีๆ แม่ตู้อันนี้นะ ยิ้มแล้วก็มาเว้านำเฮาดีๆ แอนพัดยังเว้าภาษาจีนบ่คล่องดีเทื่อหั้นนะ ลาวเห็นแอนนี่ลาวสิมาถามนั้นถามนี้ แบบยิ้มดีบ่ดีเด้ แต่ว่าอันเห็นลาวแล้วคิดเห็นหมอลางแม่ตู้เด้ซั่นเด้ เบิ่งข้างหลังแล้วแบบคล้ายๆ กันหั้นนะ นั่นล่ะทุกคน หลังจากที่เฮาไปเอาอันผักอีตู่กับอันหัวสิไคแล้วแล้ว เฮาก็สิมาเกียมแกงเห็ดเฮาได้บาดนี้นะ ก็คือที่แอนว่าหั้นแหละทุกคน แกงเห็ดแอนสิบ่ใส่น้ำหลายเด้อ สิเฮ็ดน้ำแบบออเจาะหั้นนะ เฮาก็มาค้างหม้อใส่น้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อันหัวสิไคเฮาหั้น หลังจากหม้อฟดแล้วแล้ว แอนก็สิถอกปลาแดกหั้นลงไป แล้วก็แป้งนัวเฮาหั้นแหละกับเกลือหั้น แอนสิหักอันหมากเผ็ดแห้งใส่พร้อมเด้อ เพราะว่าเฮาบ่มีหมากเผ็ดดิบ หมากเผ็ดดิบก็เห็นอยู่ อยู่ตู้เย็นหั้น แต่ว่าเป็นของเขาของแม่หมดน้อยๆ บ่อยากกินปานใด เพราะว่าเขาเอาเสื่อนไว้ทางเทิงซี้นะ แบบว่าเขาบ่อยากให้เฮากิน เขาก็เอาเสื่อนไว้เทิงพุ้นซี้นะ แบบว่าเอาไว้สูงหั้นนะทุกคน นี่ล่ะเขาว่านะ อยู่นำกันบ่ได้นะ มันเป็นไปบ่ได้ สิให้อยู่นำกันแบบนี้ไปตลอดไปนะทุกคนเอ้ย แต่ขนาดอันลูกบางคนยันหัวกันออกมาแท้ๆ ก็ยังบ่ถืกกัน แล้วนี่เป็นคนอื่นบัดนี้ แบบว่าหากก็มาเห็นกันหนึ่ง สิให้ถืกกันมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกทุกคน สิให้อยู่นำกัน สิให้ถืกกันหั้นนะ แบบว่าเขาบ่คือเฮา เฮาก็บ่คือเขาซี้ซะ ก็นั่นล่ะทุกคน หยุดเว้าเรื่องดราม่าไปก่อน และนี่ระหว่างที่เฮาถ้าอันหม้อแกงเห็ดเฮาสุกหั้น แอนก็จะมาหั่นแครอทกับเนื้อหมูก่อนเด้อทุกคน แอนสิหั่นเฮ็ดหยังว่าติ แอนสิหั่นสิซอยใส่ข้าวผัดเด้อทุกคน แอนสิเฮ็ดข้าวผัดพร้อม เฮ็ดข้าวผัดกินกับแกงเห็ดหั้นแหละทุกคนเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้แอนบ่ได้อันแช่ข้าวเหนียว บ่ได้หม่าข้าวเหนียวไว้หั้นนะ แอนก็ยังว่า โอ้ ลืมหม่าข้าวเหนียว สิได้เฮ็ดแกงเห็ด คันหม่าข้าวเหนียวนี่ โอ้ สุดยอดเลย คันมีข้าวเหนียวกินกับนี่นะ เอาข้าวเหนียวจ้ำแจ่วบอง แล้วก็ซดแกงเห็ดใส่ฮ้อนๆ เบิ่งเด้ทุกคนเอ้ย คันมีข้าวเหนียวหั้นนะ ก็ยังว่าเสียดาย แอนก็ลืมหม่าแท้ว่า ก็นั่นล่ะทุกคน หลังจากที่แกงเห็ดเฮาสุกแล้วแล้ว แอนก็จะปรุงปะไว้ก่อน แอนก็จะมาเฮ็ดข้าวผัดเฮานี่แหละทุกคน เฮ็ดข้าวผัดมื้อนี้ก็บ่ได้ใส่หยังหลาย แอนก็ใส่แต่เนื้อหมูหั้น แล้วก็แครอท แล้วก็ไข่หั้นแหละ ขนาดบ่ใส่หยังหลายเด้หั้นนะทุกคนเอ้ย <laughs> คันใส่หลายนี่ส่ำใดเนาะ ก็นั่นล่ะทุกคนเอ้ย และนี่ก็จะเป็นอันเอื้อยอยู่บ้านเดียวกันหั้น เพิ่นคอมเมนต์มาว่า มักเวลาโตเฮ็ดคลิปเว้าสำเนียงบ้านเกิดตัวเอง จั่งใดก็ขอบใจเด้อเอื้อยที่มักที่ติดตามรับชมคลิปแอน เห็นแบบนี้ก็ใจฟูอีกแล้วที่มีคนมักคนติดตามชมเฮา จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ เด้อ เฮาเว้าสำเนียงบ้านเกิดเฮาดีที่สุดแล้ว มันเป็นธรรมชาติดี สามารถติชมได้เด้อ ที่แอนเฮ็ดคลิปนี่นะ บางเทื่อเว้าไวเกินไปบ่ รีคลิปไวเกินไปบ่ซี้นะ ติชมได้ แอนก็สิได้แก้ได้ปรับซี้นะ สามารถติชมได้เด้อ ก็นั่นล่ะทุกคนเอ้ย แล้วนี่ข้าวผัดเฮาก็แล้วแล้ว เหลืองอุยหุยเป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะทุกคน ข้าวผัดก็ได้ <laughs> ข้าวผัดหั้นก็บ่ได้ใส่หยังหลายอีกได้หั้นนะ เครื่องปรุงหั้นนะ แอนใส่แต่เกลือกับแป้งนัวซื่อได้หั้นนะ ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวก็แซ่บคือกันทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาสิกินกับแกงเห็ดอยู่เด้ แกงเห็ดเฮาก็มีรสชาติอยู่ซี้นะ นี่แกงเห็ดเฮาก็ได้มาตักเสิร์ฟใส่ถ้วย อากาศหนาวๆ ซดแกงเห็ดใส่ฮ้อนๆ ทุกคน โอ้ โคตรเข้ากันบักคักเลยทุกคนเอ้ย แอนก็ยังว่าเฮ็ดแกงเห็ดแต่ละเทื่อบ่อันเป็นตาแซ่บเท่าอันเฮ็ดเทื่อนี้ยังว่านะ เฮ็ดแกงเห็ดเทื่อนี้ โอ้ สีสันหน้าตาก็เป็นตาแซ่บ รสชาติก็แซ่บอีกได้ทุกคน โคตรแซ่บเลย แอนก็ยังว่าเสียดายอย่างหนึ่งก็ยังว่านะทุกคน บ่มีผักเน่าหรือว่าผักขะหั้นนะ คนไทยเอิ้นผักชะอมเนาะ บ้า คันมีใส่หั้นแฮงสิแซ่บแอนว่า อยู่ในเน็ตก็มีอยู่ แต่ว่าแอนบ่ได้สั่งมาหั้นนะ แต่ก็ว่าเฮาบ่มีผักเน่าผักขะใส่ แอนก็ใส่ผักอีตู่แทนซี้นะ ก็แซ่บคือกันได้ล่ะทุกคนเอ้ย ล่ะทุกคนมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันนะทุกคน